นับใหม่ อีไอบางบอนบอกว่าอะไรปะกูจะเฝ้าหีบอยู่ตรงนี้จนกว่ากูจะล้างหีบของกูเรียบร้อย กูจะเฝ้าเฝ้าเฝ้ามึงเฝ้าไปเลยแต่ขณะเดียวกันเป็นยังไงเขาก็ขอให้นับใหม่ มีการบอกว่า ถ้านับใหม่คะแนนเหมือนเดิม ก็จะได้สบายใจและถ้าเกิดนับใหม่ คะแนนไม่เหมือนเดิม นู่นนี่นะคือแบบอีควาย มึงเอาแต่ได้ มึงต้องบอกไปเลยว่าถ้านับใหม่คะแนนเหมือนเดิมดิฉันจะยอมกราบตีนคุณสุชาติค่ะแต่ถ้าเกิดนับใหม่คะแนนไม่เหมือนเดิมส้มชนะคุณสุชาติต้องกราบตีนดิฉันค่ะมึงก็ท้าแบบนี้ไปเลย challenge ถ้านับใหม่คะแนนเนี่ยเหมือนเดิมดิฉันเนี่ยจะออกเงินทั้งหมด ที่มีอยู่ในกระเป๋าประมาณสัก30 บาทมอบให้คุณสุชาติไปเลยค่ะเพื่อเป็นการขอโทษขอโพยเป็นสินไหมแต่ถ้าเกิดนับใหม่คะแนนไม่เหมือนเดิมแล้วส้มดิฉันชนะมาประมาณ 4,000 5,000 อีห่าคะแนนไม่ได้ห่างกัน4 คะแนนเหมือนกับตอนยายอิ่มชนะเลือกตั้งที่เขต เขตอะไรนะนั่นน่ะ ร่มเกล้าอ่ะไม่ใช่นะไม่ใช่ห่างกัน4 คะแนนคะแนนมึงห่างจากเขา 5,000 คะแนน กูก็ไม่รู้จักหรอกอีสุชาติชมกลิ่นชมดาเนี่ยกูไม่รู้จักหรอกนะกูไม่ได้รู้จักสุชาติกูไม่ได้สนิทกับสุชาติแล้วกูก็ไม่ได้แบบไปชื่นชมอะไรสุชาติเลยแต่กูมีความรู้สึกว่าพวกมึงมันเด็กกระดอกกระเดี้ยวกระเดี้ย ทำไมไม่รู้จักอิสรภาพเสรีภาพพระนรภาพทุกอย่าง3ตัวนี้มันก็อยู่ในตัวของคนอื่นเช่นกันอยู่ในตัวกูเช่นกันมันอยู่ในตัวมึงมึงอยากได้พวกกูก็มีเหมือนกันทำไมอ่ะ ก็ทำไมอ่ะก็กูสงสัยว่าทำไมไง เขาถึงบอกไงว่าเธอมันเป็นเด็กต่อให้หมุยเต็มหมอยเนี่ยขอโทษค่ะต่อให้หมุยเต็มหอยขอโทษค่ะขอต่อให้หมุยเต็มขอโทษค่ะต่อให้หมุยเต็มขอโทษค่ะต่อให้หมุยโอ้ยขอโทษค่ะต่อให้หมุยเต็มกอเนี่ยพวกมึงก็ยังเป็นเด็ก แต่ละคนที่ไปโวยวายโวยวายหน้าหน่วยอ่ะแต่ละคนเนี่ยหน้าแก่กว่ากูอีกอ่ะแล้วแต่ละคนเนี่ยฟันก็เยอะกว่ากูอีกแม่งฟันจอบเลยอ่ะแล้วแต่ละคนอายุก็เยอะกว่ากูด้วยอ่ะตรงไหนที่มึงเด็กตรงไหนที่มึงรุ่นใหม่ เด็กกว่ารุ่นใหม่กว่าแล้วมึงไม่ต้องอยู่ในกฎหมายหรือไงแล้วมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะและแต่ละคนหน้าตาเด็กแก่กว่ากูหมดเลยแต่ละคนเนี่ยมึงไปนอนเฝ้าหีบอยู่นั่นน่ะ กลัวคนอื่นเขายกหีบหนีอ่ะ มึงก็ไปนอนเฝ้าหีบโดยที่ไม่ล้างหีบมึงเลยอ่ะปรากฏว่ายังไงปรากฏว่า มึงก็หน้าแก่กว่าด็อกเตอร์มาริกาอีกอ่ะ กูเห็นโชว์หน้าแต่ละคนหน้าแก่งักเลยอ่ะขอโทษนะเปิดออกมาแม่งหมุยก็เต็มกออ่ะคำถามตรงไหนมึงเด็กมึงไม่เด็ก แต่ละคนเนี่ยมีผัวล่อมาหลายคนแล้วมันก็ไม่เด็กมึงมีประสบการณ์ชีวิตหมดแล้ว แล้วอีไฟดับที่จังหวัดนนทบุรีมึงเสือกไปรายงานข่าวบอกว่าเห็นไหมที่ชลบุรีไฟดับอีควาย คนละที่เขาไม่จับมึงติดคุกกระบุญหัวกระบาลเท่าไหร่แล้วอีนักข่าวเสื้อส้มอ่ะ ไฟดับที่ชลบุรีแต่มึงเสือกบอกไฟดับที่นนทบุรีมึงเสือกไปบอกว่าไฟดับที่เขตชลบุรีแบบนี้มันก็ไม่แฟร์มึง fake news ไง มึงก็ fake news อ่ะ มัน fake news มีคนบอกว่าหน้าตาดีตรงไหนแม่งก็ดีตรงนี้ไงห่ามีคิ้วมีคางมีหัวมีหน้าตาเหมือนหมีเสียอยู่นี่ไง หน้าตากูดีมึงอย่าบอกนะว่ากูนี่ขี้เหร่กว่าอีไอบางบอนของมึงอะ เทียบกันแล้วกูสวยกว่ามันมากเลย ไม่มีตรงไหนของกูตกสกปรกซกมกเท่ากับมันเลย มึงแล้วมึงอย่าบอกนะว่าอีคางยาวนั่นสวยกว่ากูอะไม่มีทางเลย นอกจากเอวที่กูสู้มันไม่ได้เล็กนอกจากเอวที่กูเล็กสู้มันไม่ได้ที่เหลือเนี่ยกูสวยกว่ามันหมดเลย มึงดูหน้ากูสิถึงแม้หน้ากูเนี่ยจะเหมือนซาลาเปาเซเว่นแต่หน้ากูไม่เหมือนช้อนเว้ย มึงดูหน้ากูเหมือนทัพพีตรงไหน มึงดูหน้ากูเหมือนช้อนตรงไหนหน้ากูไม่เหมือนช้อนกูสวยกว่า ไอ้พวกนี้ก็เนาะกูก็ปวดหัวกระบาลกับพวกมึงจริงๆชอบจังเลยเข้ามาบูลลี่กูเนี่ย สรุปคือบ้านเมืองต้องมีขื่อมีแปค่ะลูก บ้านเมืองต้องมีขื่อมีแปลูกขา บ้านเมืองต้องมีกติกาลูกขา แพ้เป็นแพ้ชนะเป็นชนะลูกขา เราจะไม่ก่อจลาจลค่ะลูกขา กรณีที่คุณเนี่ยใส่เสื้อสีแดงกระโดดไปเปิดหีบเปิดหีบเป็นฮีโร่อยู่นั้นนะคะ คนอื่น3คน4คนตรงนี้เขาหนีมึงหมดแล้วนะคะ กระโดดออกจากเห็บหมาหมดแล้วค่ะเขาปล่อยให้มึงติดคุกติดคุก6 ปีค่ะเสื้อแดงน้องเสื้อแดงคนนั้นติดคุก6 ปีค่ะชลบุรีอ่ะ คุณหนูเสื้อแดงคนนั้นต้องติดคุก6 ปีค่ะแล้วไม่มีใครให้อภัยได้ค่ะเพราะถ้าเกิดกกตที่ชลบุรีเนี่ยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่กกตติดคุกแทนมันค่ะเพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องแจ้งความและนั่นเป็นการกระทำความผิดในการคุกคามและในการเนี่ยไปกระทำการอันผิดจากการที่ คะแนนอันบริสุทธิ์ของประชาชนเนี่ยต้องสันนิษฐานก่อนว่าสถานที่แห่งนั้นเป็นสถานที่ราชการมึงบุกรุกเข้าไปในรั้วนั้นน่ะรั้วที่เขาเก็บหีบไว้อ่ะเขาเรียกว่าของราชหลวงของราชของหลวงมึงรู้ไหมขนาดรถหลวงคันเดียวอ่ะมึงเอาไปเสียบปลั๊กไฟ มึงเอามือไปเสียบปลั๊กไฟแล้วมึงเอาไปรถหลวงไปวิ่งอ่ะติดคุก20 ปี แต่นี่เนี่ยคะแนนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยในรั้วตรงนั้นเนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นรั้วปลักหักพังแค่ไหนมันเป็นรั้วที่ไม่มีสมรรถนะตรงไหนก็ตามแต่ตามแต่ละเขตบางเขตเนี่ยมันก็ไกลปืนเที่ยงมันสถานที่ในการที่จะควบคุมดูแลเนี่ยมันก็ตามสภาพของมันแต่เขาก็มีคนเฝ้าแต่มึงไปคุกคามเขาเขาก็เตลิดเปิดปือกันหมด เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายสองคนนั้นน่ะผู้หญิงเสื้อแดงกับเด็กผู้ชายคนนั้นน่ะมึงหน้าแหลมทั้งคู่น่ะมึงโดนติดคุก6 ปีนี่คือกฎหมายค่ะลูกมันเป็นกฎหมายมึงอ่านบ้างหรือเปล่ามึงอ่านถึงไหมนอกจากรัฐธรรมนูญที่มึงจะแก้มึงไม่เคยอ่านถึงมาตราที่290กว่า270กว่ามึงไม่เคยอ่านสักมาตราหนึ่งมึงอ่านแต่มาตรา112แล้วก็บอกว่า112ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้จะแก้อย่างนั้นอย่างนี้ มาตรามีทั้งหมดประมาณ270กว่ามาตรา200กว่ามาตราแต่มึงไม่อ่านอะไรเลยฉันใดก็ฉันนั้นอย่าว่าแต่เรื่องรัฐธรรมนูญเลยที่มึงไม่เคยอ่านแต่ขนาดกฎหมายเลือกตั้งง่ายๆมึงยังไม่รู้เลยว่าการที่มึงกระโดดเข้าไปแล้วก็เปิดหีบนั่นน่ะเป็นการผิดกฎหมายเลือกตั้งและมึงต้องติดคุก6 ปีสาบานได้ว่ามึงต้องติดคุก6 ปีจริงๆค่ะ ถ้าตำรวจไม่ดำเนินคดีกับมึงถ้ากกต.ไม่แจ้งความดำเนินคดีกับมึงอีเลขากกต.เขตนั้นติดคุกค่ะ มีใครเขาอยากจะติดคุกแทนมึงเหรอคะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แล้วติดคุกปี2 ปีแทนมึงเขาก็ต้องเอามึงเข้าคุกสิคะอีควายอีโง่ อีห่ากูเห็นเป็นเขตชลบุรีกูก็นึกว่าเทศกาลวิ่งควายชลบุรีอุ้ยเทศกาลวิ่งควายชลบุรีเนี่ยมันมาตอนไหนนะคะหลังสงกรานต์ไม่ใช่เหรอคะทำไมมาก่อนเวลาอันควรล่ะคะเนี่ย ขั้นต่ำนะ6ขั้นสูงนะ10แล้วถ้าเกิดเขาเนี่ยเตือนมึงแล้วมันมีคนแก่คนหนึ่งเตือนมึงว่าอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปผิดกฎหมายมึงก็รู้อยู่ว่ามันผิดกฎหมายมึงเสือกบอกว่าไม่ยอมไม่ยอมก็มันไม่ยอมมามันไม่ยอมลงมานั่นน่ะพอมึงรู้แล้วว่าผิดกฎหมายมึงก็ยังไม่หยุดแสดงว่ามึงต้องเจตนามึงต้องติดคุกขั้นต่ำ6 ปีสูงสุด10 ปีแล้วแต่ศาลจะพิจารณาดังนั้นถ้าเกิดมึงดื้อแล้วมึงรู้อยู่แล้วว่ามึงผิดกฎหมายแต่มึงเจตนาแสดงว่ามึงต้องติดคุกสูงสุดค่ะ10 ปีค่ะ อีสึงตึง สึงตึงมึงจะเกลียนอะไรก็ได้มึงจะเฟี้ยวจะเฟิร์สอะไรก็ได้มึงล่าสุดเห็นอีตัวไหนเห็นไหมเห็นอีตัวเท่ากะละมังอีตัวกะละมังอ่ะอีตัวใส่เสื้อขาวเท่ากะละมังอ่ะผู้ซึ่งเป็นใส่เสื้อขาวเสื้อขาวตัวเท่ากะละมังอ่ะ ซึ่งหน้าแก่กว่าดร.มัลลิกาที่กูว่าน่ะ ปรากฏว่าเป็นคนใกล้ชิด ของแกนนำพรรคการเมืองคุณ ไปทุกอีเวนต์เลยเขาสืบออกมาหมดแล้วสันติสืบอะเขาออกเอาออกหมดเลยสันติสืบขุดภาพออกมาหมดเลยเขาประกบมึงอยู่ มึงเคลื่อนไหวเรื่อง112กันเขาเลยประกบพวกมึง เขาขุดภาพมึงออกมาหมดเลยปรากฏอีตัวเท่ากะละมังออกมาบอกว่าอ๋อก็เลยน้องคนนั้นเราไม่รู้จักกันค่ะดิฉันมากับเพื่อนสองคนดิฉันไม่ใช่แกนนำนะคะเอาอีห่ามึงตีกันเชียงหนีมันเลยเนี่ย วายจังหวะนรกเลยตอนนี้อีเสื้อแดงไม่มีพวกเลยค่ะตอนนี้มึงไม่มีพวกแล้วอีคางยาวก็ไม่ไปช่วยส่วนอีเทงก็นั่งร้องไห้อยู่ส่วนอีไอบางบอนเนี่ยปรากฏว่าชะตากรรมของมันเนี่ยนอกจากจะเจอเรื่อง44แล้วเนี่ยมันก็ยังจะเจอเรื่องคดี112มันขึ้นศาลฎีกาอีกมันช่วยมึงไม่ได้หรอกตังมันก็ไม่มี สงสารแต่แม่ปาบู กูก็ปวดหัวกระบาลกับพวกมึงจริงๆ อ๋อ กูแนะนำนะ ในฐานะที่กูเกิดก่อนอาบน้ำร้อนมาเยอะกูจะบอกพวกมึงให้นะ ถ้ามึงยังไม่หยุด ดร.มัลลิกาส่งเสริมให้มึงเนี่ยไม่ต้องหยุด มึงแห่ไปเลยมึงแห่มึงไม่ต้องหยุดกูอยากจะเห็นชะตาชีวิตพวกมึงจริงๆไม่ต้องหยุดมึงแหกด่านไปเลยมึงแหกเลยมึงเอาเต็มที่เลยมึงไม่ต้องหยุดมึงเชื่อไหมถ้าเกิดมึงไม่หยุดเนี่ยมึงจะเกิดอะไรขึ้น กฎหมายเกี่ยวกับการควบคุมจลาจลค่ะมึงต้องติดคุก22 ปี อย่าหยุด มึงอย่าหยุด เพราะไอ้พวกที่ใช้ TikTok ป่วนมึงเนี่ยมันก็ไม่ได้หยุดเพราะฉะนั้นมึงอย่าหยุดมึงสู้ต่อไปมึงกระโดดแม่งฉีกนั่นฉีกนี่ฉีกนั่นฉีกนี่มึงใส่เสื้อแดงเสร็จมึงใส่เสื้อแสดด้วยมึงอย่าหยุดมึงอย่าหยุดอย่าหยุดเด็ดขาดอีไอ้มึงอย่าหยุด มึงกระโดดต่อยแม่งเลยมึงอย่าหยุด และมึงจะติดคุกประมาณไม่ต่ำกว่า15 ปี อย่าหยุดนะมึงอย่าหยุดนะที่กูพูดเนี่ยกูอยากส่งเสริมมึงนะมึงไม่ต้องหยุดเพราะกูมีความสุขว่า คนสกปรกเนี่ยมันรกประเทศนี้มากแล้วเอาไปไว้ในคุกบ้างก็ดี อย่าหยุดนะมึงอย่าหยุดนะมึงทำต่อไปเรื่อยๆมึงแห่เข้าไปมึงปั่นป่วนเริ่มเลยมึงเอาขนเข้ามาอีกมึงมันจะได้รู้ว่าใครเป็นใครมึงป่วนออกมาอีกอีควายเขาจับไตมึงได้หมดว่ามึงเนี่ย แพ้แล้วพาน มึงกลบเกลื่อนมึงเขินมึงอายมึงอาย มึงประเมินไม่ออกว่ามึงแพ้ มึงอาย ก็มึงอะปิด TikTok กูไปตั้ง3ช่องกูก็ไม่ได้เคยไม่ได้ว่าอะไรมึงพวกมึงเลยกูไม่เคยไปนั่งร้องไห้ออกทีวีกับสรยวยเลยขนาดมึงอะปิด TikTok กูไปตั้ง3ช่องแน่ มึงเห็นกูนั่งร้องไห้ไหมล่ะฮะ กูนั่งร้องไห้ไหมล่ะกูโดนปิด TikTok ไป3ช่อง หมดช่องทางทำมาหากินไป 3-4 ช่องเนี่ยกูร้องไห้ไหมล่ะ กูสะเทือนไหมล่ะสะเทือนใจไหม กูก็เศร้าแหละแต่ว่ากูก็ I don't care who cares มึงดูนะทุกคน มึงดูนะ โลกนี้เนี่ยกว้างใหญ่ไพศาลยิ่งนัก นะโลกนี้กว้างใหญ่ไพศาลนะคะส่วนจุดที่มึงยืนอยู่เนี่ยนะ จุดที่มึงยืนอยู่นี่มหาสมุทรแอตแลนติกนะนี่นะคะมหาสมุทรนะคะ แปซิฟิกนะนี่คืออเมริกาเหนือนะและแปซิฟิกมหาสมุทรทั้งหมดนี้น้ำทะเลนะมึงแบบไปแค่2 กิโลมึงก็ตุยเย่แล้วนะโอเคประเทศไทยของมึงนะคะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ แปซิฟิกเสร็จปุ๊บเข้ามาอ่าวไทยนะคะนี่ประเทศไทยของมึงอยู่ตรงนี้นะคะ มึงมีจุดยืนเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะมึงเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้นะคะโวยวายกันอยู่ตรงชลบุรีตรงนี้นะคะนี่มึงดูมหาสมุทรค่ะ แล้วประเทศมึงแค่นี้ค่ะ แต่มึงยืนอยู่ตรงจุดหนึ่งจุดที่มึงยืนน่ะเท่ากับ ขี้หมากองหนึ่งยืนอยู่อ่ะ เนี่ยมึงยืนตรงจุดที่มึงยืนอยู่อ่ะ นะเท่ากับกองขี้หมากองหนึ่งที่มันก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันอยู่ตรงนั้นเหมือนกันอยู่ตรงนั้นตรงนั้นเนี่ย เข้าใจคือมันเป็นจุดเล็กๆมึงเข้าใจป่ะนี่โลกมีไพศาลมากมึงดูมึงดูดิมึงดูดิมึงดูนี่ขั้วโลกเหนือนี่กรีนแลนด์นี่อเมริกาใหญ่โตโอโตนี่แอฟริกานี่ยุโรปนู่นนี่โลกกว้างใหญ่ไพศาล อีห่ามึงดูโลกเขาบ้างใครเขาทำกันแบบนี้ไอ้ควาย มึงไปดูโดนัลด์ทรัมป์สิปิดหีบก็คือปิดหีบ สงสัยเหี้ยอะไรล่ะกูก็มีสิทธิ์สงสัยว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานคร33เขตเนี่ยอีเหี้ยตรวจฉี่แล้วเจอม่วงหรือเปล่าวะที่มาเข้ามาจะกำลังจะเข้ามาเป็นสสเนี่ยกูก็มีสิทธิ์สงสัยทำไมกูไม่สงสัยล่ะกูขอร้องให้ตำรวจพญาไทกับตำรวจดุสิตเนี่ยช่วยไปตรวจฉี่ไอ้ว่าที่ผู้สมัครสสเนี่ยไอ้ผู้กำลังจะเข้าสภามันต้องตรวจฉี่ก่อนไอ้33ตัวของกทมเนี่ยต้องตรวจฉี่ก่อน ต้องตรวจฉี่ก่อนค่ะมึง มึงไม่ต้องเห่แหนหรอกดีใจหรอกว่าชาวกรุงเทพฉลาดชาวต่างจังหวัด75จังหวัดแม่งโง่ มึงด่าพ่อกูแม่พ่อแม่กูอยู่พะเยามึงด่าพ่อแม่กูโง่เหรอไม่ เขาเลือก พรรค กับเลือกเขตแยกกันเขาฉลาดกว่ามึงอีกมีแต่มึงนั่นแหละฟังแต่ AI เข้าสมองมึงอะ มึงรู้ไหม AI เนี่ยเวลามึงอยู่ TikTok เนี่ย มันจะฟีดเฉพาะสิ่งที่มึงอยากดู มึงก็เลยบริโภคเฉพาะอีคางยาวไงเพราะมึงอยากดูมันมันก็เลยใส่เฉพาะอีคางยาวไปหามึงไง มันไม่เคยฟีดดร.มัลลิกาไปหามึงเลยมึงก็เลยมีความรู้น้อยไง ก็ติดคุกกันไปนั่นไง มึงเข้าใจที่กูพูดป่ะ และลูกเจ๊สมสเปโตหัวตั้งมันเคยฟีดข้อมูลให้มึงบริโภคบ้างไหมว่าอันตัวมันเนี่ยโดนคดีรุกป่าสงวนอันน้องมันเนี่ยโดนคดีเกี่ยวกับลุกที่เจ้า ไปจ่ายใต้โต๊ะให้กับเจ้าหน้าที่ จะเอาที่เจ้ามาเป็นของตนเองอ่ะลูกน้องมันอ่ะติดคุก6 ปีแล้วมึงมันบอกมึงไหมว่าแม่มันอ่ะโดนคดีรุกป่าสงวนแล้วก็ซื้อที่สปก.โดยที่ไม่มีสิทธิ์ซื้ออ่ะอีเจ๊สมอ่ะ เจ๊สมนามสกุลจึงอ่ะ ทั้งหมดเนี่ย3-4พี่น้องรวมทั้งแม่มันน่ะ ยกเว้นพ่อมันที่ตุยไปแล้วอ่ะ อีสเปโตหัวตั้งเจ้าเทวดาเจ้าของลัทธิมึงอ่ะมันโดนคดี112ยังไม่พอมันโดนคดีน้องมันโดนคดีรุกที่เจ้า แล้วแม่มันโดนคดีรุกป่าสงวนมึงรู้ไหมเนี่ยมันเคยฟีดข้อมูลนี้ใส่สมองมึงไหมอ่ะ